เอาล่ะวันนี้นะฮะแน่นอนสแลนด้าชาไทยนะฮะแคลต่ำนะฮะอิ่มแล้วก็คุมหิวอิ่มนานแล้วก็แถม burn ด้วยนะฮะที่สำคัญไม่มีน้ำตาลนะฮะไม่มีคอเลสเตอรอลนะฮะไม่มีไขมันทรานส์นะครับวันนี้ก็จะชงทั้งร้อนแล้วก็เย็นเลยนะฮะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าอยากชงเย็นนี่ใส่ไปเลย2ซองนะคะแม่ นะจ๊ะใครสนใจอยากเป็น partner กันนะฮะบอกเลยเปิดบิลที่10กล่องนะฮะสามารถนำผลิตภัณฑ์นะฮะสินค้าไปขายได้เลยนะฮะเป็นงานพาร์ทไทม์นะฮะงานพาร์ทไทม์ มีรายได้เสริมนะฮะจากการประจำเลิศอีกนะคะคุณแม่ถ่ายลงมาข้างในนี้นิดหน่อยให้ดูสีสันนะฮะถึงความเป็นชาไทยคือรสชาติต้องบอกว่ากลมกล่อมกลมกล่อมอร่อยนะเหมือนชาชงตามรถเข็นเลยค่ะ นี่นะฮะ โอ้โหสีสวยมากนะคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวอ้วนเลยเพราะว่าน้ำตาล 0% นะครับไม่มีไขมันทรานส์ครับไม่มีคอเลสเตอรอลนะฮะ แล้วก็1ซองนี้นะฮะ30 กว่าบาทเท่านั้นเองคุณผู้ชมใครสนใจอยากเป็น partner กันนะฮะก็สมัครเลยเปิดบิลที่10กล่องเท่านั้นนะครับ add เข้ามานะฮะที่ Line แอดนะฮะ P59TH อย่าลืมใส่ด้านหน้าด้วยนะฮะมาดูอันนี้แบบร้อนนะจ๊ะสีคุณผู้ชม โอ้โห สีสันสวยมากอ่ะแบบเย็นบ้างนะคะ ใกล้ๆเลยค่ะโอ้โห อะไรมันช่างจะน่าทานขนาดนี้ดูสิความนัวเนี่ยต้องบอกว่าไม่แพ้ชาที่ชงตามร้านเลยอ่ะ สีสวยมากค่ะ อร่อยมากค่ะ